และนี่คือทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับยุคเศรษฐกิจแบบนี้ครับ ปัญหาหมูแพงจะแก้กันยังไงดีครับ จะเลิกขายก็ไม่ได้ จะฝืนขายก็ขาดทุน วันนี้มีคำตอบเรื่องนี้ครับ นี่คือประสบการณ์ตรงที่ผมได้พบมาครับ กับเจ้าของร้านอาหารตามสั่งท่านหนึ่งครับ วันนั้นครับผมเดินไปสั่งกะเพราหมูกรอบครับ เจ้าของร้านเขาบอกผมว่ากะเพราหมูกรอบขายไม่ได้แล้วครับ ขายไม่ไหวหกสิบ บาทขายไม่ได้ ตอนนี้ถ้าจะขายต้องขาย แปดสิบ บาท เขาเลยไม่อยากทำครับ เพราะกลัวว่าลูกค้าจะไม่กล้าสั่งครับ แต่เฮียเขาได้เสนอเมนูใหม่ที่ทำให้ผมตกใจมากๆครับ นั่นคือเขาพูดว่า หรือจะเอาเมนูนี้ล่ะกะเพราหมูทอดได้ไหม ราคาเท่าเดิมนะ ซึ่งทำให้ผมรู้สึกว้าวมากๆครับว่า เออ ถ้าเป็นผมผมก็ลองกินนะ ผมเลยบอกเฮียว่าเอากะเพราหมูทอดมาเลยครับเฮียจัดพิเศษมาด้วยและขอเพิ่มไข่ดาว เฮียยังขายกะเพราได้เหมือนเดิมครับ ส่วนกระเพราหมูกรอบในวันถัดๆไปเฮียก็สามารถขายในราคา แปดสิบ บาทได้ นี่คือทางเลือกครับ ระหว่างคนที่อยากจะกิน หกสิบ บาท ได้กะเพราหมูทอด ส่วนคนที่อยากจะกินหมูกรอบจริงๆ คุณจะต้องยอมจ่ายเป็น แปดสิบ บาทครับ และนี่คือทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับยุคเศรษฐกิจแบบนี้ครับ อย่าเพิ่งเลิกครับ อย่าเพิ่งท้อครับ และอย่าลดปริมาณ อย่าลดคุณภาพของคุณครับทำให้ลูกค้าได้เข้าใจว่าของมันแพงขึ้นจริงๆ และเราใส่ใจในคุณภาพจริงๆ แล้วคุณจะยังเป็นคนขายดีนะครับ